อนุสติ อนุสติมีสิบคือพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ ศีลานุสติ จาคานุสติ กายานุสติ มรณานุสติ เทวตานุสติ อานาปานสติ อุปสมานุสติ สติสิบอย่างนี้จะยกพุทธานุสติมาอธิบาย พุทธานุสติ แปลว่าตามระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า และที่นักภาวนาใช้เป็นคำภาวนาว่าพุทโธพุทโธ พุทโธก็คือพระพุทธเจ้า ตามระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า ไม่ได้ระลึกนึกถึงศัพท์ว่าพุทโธ แต่ระลึกนึกถึงพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้า ความระลึกหรือคำว่าสติหรือว่าอนุสติตามระลึกนี้ เป็นความระลึกเรื่องดีบุคคลดี ระลึกนึกถึงคุณคือเรื่องดีๆในบุคคลนั้น ดังนั้นสติจึงเป็นกุศลเป็นบุญ เมื่อมีสติย่อมหมายความว่าจะมีความระมัดระวังไม่นึกคิดไปในเรื่องผิดบาป การระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าจึงเป็นเรื่องที่เป็นบุญเป็นกุศล ผู้ที่ภาวนาจึงนิยมใช้คำว่าพุทโธพุทโธ ดังนั้นเมื่อเราระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ควรจะรู้จักว่าพระพุทธเจ้านั้นมีพระคุณอย่างไร พระพุทธเจ้านั้นทรงมีพระปัญญาคุณ ทรงมีพระบริสุทธิคุณ ทรงมีพระมหากรุณาคุณ พระปัญญาคุณที่พระพุทธเจ้าทรงมีนั้น เป็นพระปัญญาที่พระองค์อบรมสั่งสมมายาวนานมาก จนปัญญาถึงขั้นที่สูงสุด เป็นปัญญาที่ทำลายความยึดมั่นถือมั่น ทำให้พระองค์นั้นตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อทรงเป็นพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาคุณ คือทรงทำประโยชน์แก่ชาวโลก แก่พระประโยชน์ญาติและทรงทำประโยชน์คือการตั้งพระพุทธศาสนา ชาวโลกทั้งหลายจึงได้มีพระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้แล้วทรงแสดงได้ศึกษาได้อบรมประพฤติปฏิบัติทำให้ผู้คนทั้งหลายได้ถึงสุคติโลกสวรรค์หรือบางส่วนถึงมรรคผลนิพพาน ทรงบำเพ็ญทรงธรรมโดยใช้การเวลายาวนานเพื่อตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าแล้ว จึงทำประโยชน์แก่ชาวโลกได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์กว้างขวางด้วยพระองค์ที่มีพระฤทัยที่สะอาดหมดจดอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเมื่อเราได้ประโยชน์จากพระองค์ก็จึงพากันระลึกนึกถึงพระองค์ในฐานะที่พระองค์ทรงมีพระคุณ ดังนั้นการที่เราภาวนาว่าพุทโธก็ควรจะทำใจให้มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระองค์ แล้วเปล่งคำว่าพุทโธพุทโธ คือเปล่งจากความที่ตัวนั้นมีศรัทธาประสาทะ ผู้ที่ทำได้เช่นนี้ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลอย่างมาก จิตใจของผู้ที่เจริญสติก็จะสงบระงับลงจากความคิดฟุ้งซ่าน ทำให้ผู้ที่เจริญสตินั้นตัดความฟุ้งซ่านด้วยกิเลสเบียดเบียน เมื่อตัดกิเลสออกไปใจก็ไม่คิดเบียดเบียน ใจจึงเป็นปกติ จะเป็นผู้ที่มีศีลโดยเป็นศีลที่ใจ คือมีความปกติของใจ ไม่ถูกกิเลสครอบงำ ก็จะไม่ล่วงละเมิดเบียดเบียนในคนอื่นสัตว์อื่น ก็จะทำให้มีศีลทางกายและวาจา ดังนั้นผู้ที่เจริญภาวนาว่าพุทโธพุทโธ ก็จะเป็นผู้ที่มีศีลไปโดยปริยาย เพราะจิตใจสงบเป็นปกติ ไม่มีความคิดที่จะเบียดเบียนผู้ใด ดังนั้นแล้วเมื่อเราจะภาวนาพุทโธ ควรจะมีความรู้มีความเข้าใจในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ดีเสียก่อน ก็จะเกิดประโยชน์กับผู้ที่ภาวนา เพราะว่าภาวนาด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจ ประโยชน์ที่ตนจะได้รับนั้น ก็คือจิตใจที่สงบจิตใจที่เย็นเป็นสุข ไม่เล่าร้อนด้วยกิเลสนั่นเอง ดังนั้นการที่ภาวนากันก็ภาวนาด้วยความเข้าใจ เราก็จะภาวนากันไปตามลำดับ ไม่ใช่มีภาวะที่มีแค่เบื้องต้นแล้วไม่มีการพัฒนา เพราะคำว่าภาวนาแปลว่าเจริญ เจริญแปลว่าเติบโตได้ เมื่อเราภาวนาจิตใจก็ต้องเจริญ เจริญด้วยศีลธรรมไปตามลำดับ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ยิ่งภาวนาพุทโธนานเท่าไหร่ คุณธรรมศีลธรรมก็จะมีความละเอียดประณีตยิ่งขึ้นนั่นเอง ดังนั้นการภาวนาว่าพุทโธพุทโธนั้นก็จึงเป็นพุทธานุสตินั่นเอง ดังนั้นพุทธานุสติที่ได้ยกขึ้นมานั้นก็เป็นเพียงหนึ่งข้อ แต่ว่าเป็นข้อที่สำคัญ เพราะเป็นการระลึกนึกถึงองค์พระบรมศาสดา ที่ได้ยกเรื่องพุทธานุสติขึ้นมาอธิบาย ก็เพราะว่าอยู่ในช่วงที่สำคัญ หลังจากที่เป็นวันวิสาขปูรณมีบูชา และต่อไปก็จะเป็นวันวิสาขอัฐมีบูชา ซึ่งเป็นวันถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระนั่นเอง ดังนั้นเมื่อท่านทั้งหลายได้สดับรับฟัง ก็ควรจะตั้งจิตเป็นบุญเป็นกุศล เพื่อรำลึกถึงในวันสำคัญในองค์พระบรมศาสดา คือวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนั่นเอง ดังนั้นท่านทั้งหลายเมื่อมีจิตใจรำลึกนึกถึงในสิ่งดีงาม ในบุคคลดีงาม ด้วยการทำอามิสบูชาและปฏิบัติบูชาแล้ว ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลอย่างมหาศาลแก่ท่านทั้งหลายนั่นเอง